แบบนี้เนี่ย ลำบากมากเลยเพราะอะไรตอนนี้สถานการณ์คือ คนในโลกตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เป็นอยู่คือทุกคนก็คิดว่ามันต้องมีเงินเยอะๆจึงจะอยู่ได้ แล้วโดยภาพรวมนะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนหรอกภาพรวมเนี่ยเขาจะมีความโลภกันนะ เขาก็จะหาวิธีที่จะลงทุน เพื่อที่จะได้ให้ได้กำไรเยอะๆ การลงทุนเพื่อให้ได้กำไรเยอะๆเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องใช้ทุนมากไหมก็ต้องใช้ทุนมากใช่ไหมโอ้โหต้องมีทีมมีการโฆษณามีการ หลายๆอย่างเนาะทำแพ็กเกจจิ้งทำอะไรสารพัดมันหลายอย่างนะมันต้องลงทุนนะ ต้องลงทุนเยอะ พอจะลงทุนเยอะเนี่ยเพื่อแข่งกับคู่แข่งใช่ไหมถ้าลงทุนไม่เยอะสู้เขาได้ไหมสู้ไม่ได้ก็ต้องลงทุนเยอะ พอจะลงทุนเยอะทุนตัวเองพอไม่พอมันไม่พอใช่ไหมต้องยืมไหมยืมเพราะว่ามันมันจะแข่งกันไปเรื่อยๆไง พอต้องลงทุนเยอะเนี่ยต้องยืมยืมต้องจ่ายดอกไหมจ่ายทั้งต้นทั้งดอกนะทีนี้ทุกคนเนี่ยตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ณวันนี้เลยแต่ก่อนเขาก็ทำมาเป็นระยะระยะแต่ยังไม่เก่งเท่าไหร่ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่คนทำได้ไม่กี่คนที่จะยืมมีเครดิตยืมหรือทำเป็นน่ะไม่กี่คนอ้าวก็ทำไปมันยังมันยังไปได้ไงคนอื่นคนอื่นยังไม่ได้ไปยืมมากอ่ะคนแต่ก่อนคนไม่ได้เป็นหนี้เยอะขนาดนี้นะใช่ไหม แต่ก่อนคนไม่ได้เป็นหนี้เยอะขนาดนี้นะพอไม่ได้เป็นหนี้เยอะเป็นไงคนที่เขาไม่ได้ไปยืมลงทุนมากๆเขายังมีความมั่นคงอยู่ เพราะเขาทำไปตามอัตภาพเขาไง พอเขาไปตามอัตภาพเขาตามความพอเพียงตามอัตภาพของเขาเขายังไปได้นะเกิดอะไรขึ้นเขายังอยู่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้จ่ายเกินตัวไงเขายังอยู่ได้เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้คือคนพยุงเศรษฐกิจนะฟังให้ดีนะเกิดอะไรขึ้นคนเหล่านี้ก็ยังอยู่ได้คนไปลงทุนอ้าวล้มบ้างไม่ล้มบ้างก็ยังก็ยังกลับใจได้ยังอะไรได้อยู่เพราะว่า เวลาขายก็ยังพอขายได้เข้าใจไหมไปลงทุนนะมันยังพอขายได้ ลงทุนสมัยก่อนน่ะจะยืมมาก็ตามเนี่ยมันก็ยังพอขายได้หรือบางทีล้มมันก็ยังพอมีทางไป พอมีทางไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังมีคนไม่ล้มอ่ะเยอะยังมีคนอยู่ตามตามอัตภาพตามความจริงของชีวิตน่ะยังถูกต้องอยู่นะมันเยอะ แต่ทีนี้ฟังให้ดีนะเศรษฐกิจมันลงไปแต่ละครั้งมันจึงขึ้นได้แต่ตอนนี้เนี่ย มันขึ้นไม่ได้แล้ว มันขึ้นไม่ได้แล้วมันลงกันหมดแล้วตอนนี้เพราะอะไรเพราะคนเห็นไปลงทุนเยอะเห็นว่าไปลงทุนเยอะยืมมาลงทุนแล้วก็โอ้โหได้เงินเยอะยืมมาลงทุนแล้วโอ้โหได้เงินเยอะพอเห็นแบบนี้เป็นไงแห่ทำตามกันทีเนี้ยแห่ทำตามกันแล้วก็เอาทรัพย์สมบัติตัวเองนั่นแหละไปค้ำประกันอ่าไม่ใช่แต่ทรัพย์สมบัติตัวเองด้วยนะทรัพย์สมบัติเพื่อนฝูง <laughs> ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงโอ้ยให้ใครค้ำกันได้ก็ค้ำกันใช่ไหมตอนนี้ค้ำกันค้ำกันค้ำกันเออไม่รู้ใครค้ำใคร เอาไปเอามาตอนนี้พอต่างคนต่างลงทุนเยอะ ต่างคนต่างลงทุนเยอะยืมมาลงทุนแล้ว จ่ายต้นจ่ายดอก ทีนี้พอลงทุนไปเยอะๆแบบนี้มันเหลือเงินไปซื้อของของคนอื่นไหม เหลือเงินไปซื้อกันแล้วกันไหมต่างคนต่างเป็นหนี้ต่างคนต่างเป็นหนี้ต่างคนต่างเป็นหนี้ พอต่างคนต่างเป็นหนี้เนี่ยจะไปซื้อข้าวของกันที่ต่างคนต่างลงทุนไปโฆษณาไปลงทุนอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะเพื่อให้ขายได้อะแหละนะแต่ทีนี้แต่ละคนมีเงินซื้อของกันและกันไหมทีนี้ไม่มีแล้วมีแต่หนี้ มันไม่มีแล้วใช่ไหม มันทั้งโลกนะทีนี้มันถึงขั้นอันนี้แล้วตอนนี้มาถึงขั้นนี้แล้ว พอมันเป็นแบบนี้เป็นไงผลิตมากก็ขายไม่ได้ผลิตมากก็ขายไม่ได้ผลิตมากก็ขายไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนนะหมดเงินแล้วกะว่าจะขายให้เพื่อนกะว่าเพื่อนจะซื้อ เพื่อนก็เป็นหนี้เหมือนกัน ต่างคนต่างไม่ซื้อกันแล้วตอนนี้มันหมดสภาพแบบนี้แล้ว และหลายคนก็เจ๊งไปแล้วล้มไปแล้วล้มไปแล้วจะไปยืมใครจะไปอาศัยใครทีนี้จะไปยืมใครจะไปอาศัยใครทุกวันนี้ง่ายไหมไปยืมคนอื่นอาศัยคนอื่นง่ายไหม ไม่ง่ายเลยนะ และแต่ละคนก็มีประสบการณ์หมดเลยนะว่าให้ยืมเนี่ยง่ายแต่พอจะเอามาคืนเป็นไงคนที่ยืมเอามาคืนง่ายไหมโอ้โห ทุกคนเจอเหมือนกันหมดเลยนะแต่ตอนมายืมนี่เป็นไงอู้มันจะคืนพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยนะอืมมีช่องทางหมดเลยเนาะ เหมือนจะคืนพรุ่งนี้เหมือนจะคืนสิ้นเดือนเนาะเหมือนจะคืนเร็วๆเนาะแถมดอกก็เยอะด้วยเนาะเออจะเอาเข้าจริงเป็นไงโอ้โห bye bye เลยเนาะเอาเข้าจริงไม่คืนอ่ะ มันสถานการณ์อย่างนี้กันหมดเลยนะเพราะงั้นเวลาล้มแต่ละทีเนี่ย ยากแล้วจะไปยืมกันเองยืมธนาคารธนาคารยืมอะไรอะไรยากหมดเลยนะตอนนี้นะ มันจะยากเย็นแสนเข็ญหมดเลยต่อให้ยืมได้ลงทุนได้ ส่วนใหญ่ขายได้ไหมขายไม่ได้อีก เพราะ สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ทั้งโลกแล้วฟังให้ดีนะ ล้มรอบนี้ทั้งโลกเลยนะมันเป็นแบบนี้ ทีนี้เขาไม่มีทางออกแล้วไม่รู้เขาจะไปทางไหนอาจารย์ฟังเขาแต่ละช่องแต่ละช่องที่เขามาวิเคราะห์กันนะนะโอ้เขาไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันนะ มืดมนอนตการเลย นะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะหนึ่งจะไม่มีเงินซื้อกินทีนี้ คนที่เคยอย่างคนมีเงินเดือนห้าหมื่นแสนนี่นะแต่ก่อนอยู่สบายๆนะเดี๋ยวนี้ไม่พอใช้ทำไมไม่พอใช้เพราะว่าอยากได้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยไปผ่อนมาก่อนเยอะแยะไปหมดเลยภาระส่งลูกเรียนนี่ก็แพงนะส่งลูกเรียนหนังสือนี่ก็แพงไปผ่อนนู่นผ่อนนี่มาอีกโอ้เยอะแยะไปหมดเลยมันมัดตัวเองแล้วมันไม่ทันแล้วก็ไปลงทุนด้วยเพื่ออะไรเพื่อจะได้เงินเยอะๆใช่ไหมไปลงทุนลงทุนยืมมาลงทุนโอ้ มันเรามันขายไม่ได้อะ ลงทุนแล้วมันขายไม่ได้ เออ นี่นี่นี่เนี่ยอย่าไปหลงนะไอ้ที่เขากำลังว่าโอ้ยขายวันหนึ่งได้สิบล้านอะไรเนี่ยนะระวังนะใครไปหลงทุ่มทุ่มเข้าไปมากๆจะหงายหลังคอยดูเธอคอยดูเธอไอ้ที่กำลังบูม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 อยู่ตอนเนี้ยโอ้ ดังจะใครก็ไปเอาสินค้าไปขายเชียวอาจารย์ดูไม่ใช่สินค้าจำเป็น เป็นเรื่องเครื่องสำอางโน้นนี้มันฟู่ฟ้าไปงั้นนะ แล้วเผลอๆน่ะไม่รู้ใช่หรือไม่มีการปั่นหุ้นหรือเปล่าหรือไม่อันนี้ไม่รู้นะ หลอกให้แมงเม่าบินเข้ากองไฟหรือไม่ นะไปลงทุนลงทุนไปว่าจะขายได้ชุดแรกขายได้ขายได้ปั่นซื้อเองขายเองมีทีมช่วยกันปั่นขึ้นไปหรือไม่นี่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ใช่หรือเปล่าพอคนไปเริ่มโอ้โหใช้บริการเข้าไปมากๆมากๆเออเรียบร้อยเลยขายไม่ออกระวังนะ แล้วมันจะมันจะเป็นฟองสบู่นะมันไม่จริงหรอกมันไม่ใช่ของที่จำเป็นต่อชีวิตขอยืนยันนะมันไม่ใช่ของจำเป็นต่อชีวิตระวัง ระวัง อย่าไปเห่ออย่างนั้นนะแต่มันเห่อง่ายเพราะคนขี้โลภมันจะเห่อง่ายนะแต่คอยดูเธอเดี๋ยวหงายหลัง นี่เตือนไว้แล้วนะอย่าบอกว่าไม่เตือนนะแต่ถ้าไปหงายหลังเพราะไอ้นั้นเข้าลงทุนเข้าไปซะเยอะเลยขายไม่ออกระวังนะ ระวังนะ นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ นะเดี๋ยวจะต้องได้ร้องเพลงบอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง <laughs> เอาละ <laughs> ระวังนะมันมัน ขอยืนยันนะอาจารย์ปฏิบัติธรรมด้วยรู้ทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยแบบนี้นะมันกลวง มันกลวงระมัดระวัง ตรงก้าวย่างอย่างระมัดระวังเดี๋ยวมันจะพังไม่เป็นท่า มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นต่อชีวิต แล้วก็มันฟู่ฟ้าไปอย่างนั้นน่ะมันจะกลวงกลวงแล้วมันจะพังพังแล้วจะเจ็บหนัก จะทุกข์หนัก นะระมัดระวังหน่อยนะพยายามทำสิ่งที่มันจำเป็นต่อชีวิตอย่าไป เห่อแบบนั้นมากเนี่ยคน โลภอ่ะ อาจารย์เข้าใจอ่ะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ก็เลยพอมีหูยชั่วโมงหนึ่งก็ขายได้เยอะหูยวันหนึ่งขายได้เยอะหูยขายได้เยอะเป็นหลายล้านเลยอะไรอย่างนี้เป็นไงหูยกระโดดใส่เลยอ่ะ ไม่ใช่ของจริงหรอก ไม่ใช่ของจริงหรอกถ้ามันเป็นของจริงเนี่ยป่านนี้เขาก็รวยกันทั้งโลกกันละ ป่านนี้เขาก็จะได้กันทั้งโลกมันไม่ใช่ของจริง มันเป็น ไฟไม่ฟาง ไฟไม่ฟางหนึ่งบางทีมันเป็นกุศลบางช่วงออกฤทธิ์เฉยๆก็เป็นได้ก็ได้ปื๊ดไปแล้วก็จะหมดนะกุศลน่ะไม่ทำเพิ่มก็หมดนะ อันที่สองถ้ามันไม่ใช่กุศล ออกฤทธิ์ในบางช่วงน่ะถ้ามันไม่ใช่กุศลมันคือ มันคือฟองสบู่ที่หลอก มันคือมันคล้ายๆกันปั่นหุ้นน่ะมันจะคล้ายๆกันปั่นหุ้นที่หลอก หน้าพอแมงเม่าบินเข้ากองไฟมากๆอ่ะหมดเลย นะเรียบร้อยเลยอย่างนี้เป็นต้นระมัดระวัง นะบอกได้เท่านี้ระมัดระวังหน่อยนะอย่าไป เป็นแบบนั้นมากนะมันมันจะพังเศรษฐกิจมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเศรษฐกิจมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกของจริงจริงๆมันไม่ใช่ ของจริงๆเนี่ย ความมั่นคงคุณอยู่ที่อาหารดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีที่ ที่เราทำเองของเราเศรษฐกิจที่เรามีของดีจริงๆอ่ะ เรามีพื้นฐานอาหารดีสุขภาพดีและมีข้าวของที่ดีๆนะมีสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงแล้วเราสื่อสารออกไปคนมาใช้แล้วได้ประโยชน์อ่ะ แล้วก็เราก็ซื่อสัตย์ เราซื่อสัตย์จริงๆเนี่ยของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจมันจะมั่นคงยั่งยืนตลอดเพราะสิ่งที่เรามีนั้นเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่แท้จริงเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงแล้วมันจะมั่นคงยั่งยืนมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไอ้นั่นนะ โอ้ยถ้า เอ้าขายเครื่องสำอางอย่างเงี้ยขายดีขายดีขายดีวันหนึ่งพอเขาหมดเงินน่ะ คนในสังคมอ่ะหมดเงินน่ะไปเป็นหนี้เป็นสินมากๆเขาจะไปซื้อไหมเครื่องสำอางอ่ะเขาจะซื้อไหมเขาจะซื้อเครื่องสำอางแล้วซื้อข้าวกิน ฮะ ซื้อข้าวกินใช่ไหม สุดท้ายเขาจะซื้อข้าวกินนะเขาจะไม่ซื้อนะนั่นน่ะคุณไปลงทุนก็ไปมากๆมากๆก็ระวังนะ เวลามันมันเศรษฐกิจมันวิกฤตหนักนะอาจารย์เลยเตือนน่ะ อย่าเห่อเจ้านะไอ้ของที่มันไม่จำเป็นมากๆแล้วแล้วคุณไปซื้อกันไปลงทุนโดยคนซื้อก็ไม่เท่าไหร่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าใครซื้อด้วยซ้ำ อาจารย์ยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนซื้อด้วยซ้ำไอ้เร็วๆปืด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 น่ะ บางทีนะ บางทีนะจะใช่หรือไม่บางทีน่ะก็พวก พวกลงทุนเองอ่ะพวกเจ้าของบริษัทไอ้ขายเครื่องสำอางเองขายผลิตภัณฑ์อะไรที่มันไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตนั่นแหละ หรือพรรคพวกกันเองนั่นแหละ ขายเองซื้อเองขายเองซื้อเองปั่นขึ้นไงพอคนอยากได้กำไรด้วยเป็นไงก็ไปซื้อจากบริษัทเหล่านี้อีกใช่ไหมลงทุนไปแต่ที่จริงเงินตัวเองนั่นแหละตัวเองเอาของมาขายแล้วก็ซื้อเองเข้าใจไหมเอาของมาขายเองซื้อเองโอ้ยเป็นราคาเป็นราคาเป็นราคาลงทุน แล้วจริงๆก็มันไม่ได้ไปไหนก็ผลิตภัณฑ์ก็อยู่กับตัวเองเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แต่แมงเม่าเป็นไงหูยอันนี้มันจะขายดีขายดีแล้วไปขายตรงนี้ขายวิธีนี้เป็นไงก็ไปซื้อ ไปซื้อเสร็จ ที่แรกก็พอเหมือนขายได้ทีนี้ขายไม่ออกเป็นไง เจ๊งเลยนะเจ๊งเลยนะเจ๊งเลยนะจะบอกให้ ระวังนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ คือสถานการณ์อย่างนี้นะมันไม่ใช่เศรษฐกิจอย่างนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น สถานการณ์อย่างนี้ไม่ใช่แบบนั้นขอยืนยัน สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันฝืดเคืองกันไปทั่วเลย แล้วคนจะไม่ค่อยซื้อแล้วไอ้ที่ไม่จำเป็นน่ะ คนยังไม่ค่อยซื้อ พอคนไม่ค่อยซื้อเขาจะมาซื้อสิ่งที่จำเป็นเขาจะซื้ออาหารกิน แต่แล้วพอเป็นอย่างนั้นไปอ่ะนะไปลงทุนมากๆมากๆในสถานการณ์อย่างนี้ในสิ่งที่มันไม่จำเป็นต่อชีวิตอ่ะ ลงทุนไปมันจะขายไม่ได้เอาพูดชัดๆอย่างเงี้ยระวัง พอไปเจอตรงนั้นเข้าแต่จุกเลยนะจุกเลยนะ มันจะขายไม่ออกเงินก็จะหมด ยุ่งกองร้อยเลยนะทีเนี้ย มันจะไม่เหมือนเราลงทุนเรื่องอาหารการกินเรื่องสุขภาพนะหรือเรื่องสิ่งจำเป็นต่อชีวิตนะใช่ไหมอะไรที่จำเป็นต่อชีวิตนะหนึ่งเราก็มีกินมีใช้มีอาศัย สองคนอื่นก็จำเป็นต้องใช้มันเป็นเศรษฐกิจที่มั่นคงไหมมั่นคงกว่านะ ยุคนี้เวลานี้ต้องทำเศรษฐกิจที่มั่นคง อย่าไปทำไอ้ที่ฟู่ฟ้าฟู่ฟ้า ขอยืนยันเลยอะไรที่เกินความจำเป็นต่อชีวิตเป็นโทษเป็นภัยหรือเกินความจำเป็นต่อชีวิตเป็นเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคงกับสถานการณ์แบบนี้มันจะไม่มั่นคงมันจะพังได้ง่าย ระมัดระวังถ้ายังต้องทำอยู่จำเป็นต้องทำอยู่ยังไงยังไงต้อง แบ่งองค์ประกอบต่างๆมาทำสิ่งที่จำเป็นด้วย เช่นอาหารดีสุขภาพดีสิ่งดีๆในแง่เชิงต่างๆที่จำเป็นต่อชีวิต มาทำอันนี้เป็นฐานด้วยเพราะถ้าตรงนั้นล้มจะมีที่ยืนไหมมีที่ยืน แต่ถ้าไม่ทำสิ่งนี้ไว้หรือไม่เชื่อมโยงกับเครือข่ายที่มีความจำเป็นต่อชีวิตเนี้ยถ้าไอ้ที่ไม่จำเป็นนั้นมันล้มมีที่ยืนไหมไม่มีที่ยืนเลยนะมันขาลอยนะ ตอนนี้คนขาลอยอ่ะอาจารย์ถึงว่าเศรษฐกิจขาลอยคือแขวนไว้กับเงินอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ทำสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตไม่ได้ทำหรือไม่ได้ส่งเสริมสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต อันตรายนะอันตราย อันตรายมากๆเลย นะขาลอยจะขาลอยกันทั้งโลกเลยพอมันมีปัญหาเข้ามาปุ๊บนี่นะมีคนโกงอย่างนี้เป็นต้นมีคนแข่งแล้วชนะเรา เรียบร้อยเลยใช่ไหม มีคนโกงหรือมีคนแข่งเหนือกว่าชนะเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ มันจะขาลอยแล้วไม่รู้จะไปไหนกันเลยนะเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วตัวเองเนี่ยเนี่ย ไปลงทุนแบบนี้หนึ่งใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นนะเงินเดือนห้าหมื่นก็ตามแสนก็ตามตอนนี้คนเงินเดือนห้าหมื่น แสนเนี่ยตอนนี้กำลังมีปัญหา กำลังมีปัญหาหนัก ตอนนี้นะกำลังมีปัญหาหนักเลย นะ แล้วเป็นไงแล้วก็ไปลงทุนอย่างที่ว่านี่อยากได้อยากได้แต่มันขายไม่ได้ ตอนนี้มันเป็นกันทั้งโลกกันนะอาจารย์ฟังข่าวแล้วโห เขาวิเคราะห์กันนี่เขาบอกมองไม่ออกเลยว่ามันจะไปยังไง จะไปยังไงจะไปยังไง อาจารย์นะมองออก มันจะไปยังไงถ้าหลงทางอยู่อย่างนี้ก็หนักไปเรื่อยๆใช่ไหม มันจะไปไหนล่ะถ้าหลงทางอยู่อย่างเงี้ยมันจะหนักไปเรื่อยๆไง มันจะไปแปลกอะไรล่ะคุณก็หลงไปเรื่อยดิ้นไปเรื่อยหลงไปเรื่อยหนักไปเรื่อยหนักไปเรื่อยหนักไปเรื่อยก็เจ๊งเท่านั้นแหละ สถานการณ์ตอนนี้ทั้งโลกเป็นอย่างนี้แล้วนะ มันไม่ใช่ว่าไอ้คนไปยืมเงินมาลงทุนนะเป็นคนจำเป็นคนส่วนน้อยแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ได้ยืมมาลงทุนซึ่งคือคนที่มีความมั่นคง คนที่ไม่ได้ยืมมาแล้วอยู่ไปตามอัตภาพนะเหมือนเขาเหมือนเขาไม่เก่งนะแต่จริงๆเขาฉลาด เขายังไม่ได้หลงเขายังอยู่ไปตามอัตภาพเขาอยากได้ก็จริงว่าแต่มันยังไม่ได้ก็อดเอาทนเอาอยู่ไปตามอัตภาพยังอยู่ตามความจริงไงเขายังไปได้ แต่พอไปหลงตามกันเสร็จโอ้โหทีนี้เงินเชื่อเนี่ยมันก็มีเยอะกับตอนเนี้ยปืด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 ยืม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 ดอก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  แล้วดอกเบี้ยเนี่ยเราหลับมันก็ไม่หลับนะจะบอกให้ ไม่ใช่เรามันเราหลับมันก็หลับไปด้วยเหรอดอกเบี้ยฮะไม่นะไม่หลับนะเราหลับมันก็ตื่นขึ้นมา <laughs> ตื่นตลอดเวลานะดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะไปเรื่อยของมันนะ แล้วสถานการณ์อย่างนี้ ยาก ตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยที่อาจารย์โอ้โหฟังเรื่องราววันนี้ก็ฟังฟังแล้วก็วิเคราะห์ให้พวกเราฟังกันตอนนั้นนะฟังปุ๊บก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลงทาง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 อาจารย์ว่าไปไม่รอดแล้ว ถึงที่สุดแล้วทั้งโลกเป็นกันอย่างเงี้ยมาจึงมืดมนอนตการเลยไม่รู้จะไปทางไหนกันเลย แต่พระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์ผู้รู้ต่างๆนั้นท่านรู้แล้วว่า จะต้องไปทางไหนไอ้ไปแบบนั้นหลงทางขาลอย ขาลอยแล้วจะลอยไปเรื่อยๆต้องกลับมา กลับมาอยู่กับสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต มายืนอยู่บนสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตกลับมาทำกลับมาส่งเสริมกลับมาทำกลับมาส่งเสริมสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต นะแล้วอยู่กับสิ่งนี้แหละ กินใช้ในสิ่งนี้แล้วก็เอาสิ่งนี้ไปทำอาชีพหรือจะมีอาชีพอื่นเสริมนั้นก็ทำในสิ่งที่มันจำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นนั้นถ้าต้องไปทำต้องระมัดระวังต้องทำสิ่งที่จำเป็นควบคู่ไปด้วยเวลามีปัญหามาจะได้มีที่อาศัยไม่งั้นจะไม่มีที่อาศัย เสร็จแล้วพยายามเปลี่ยนถ้ารู้ตัวแล้วพยายามลดละไอ้ตัวที่มันไม่จำเป็นต่อชีวิตนะพยายามลดละแล้วมาทำสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตมันจะมั่นคงเพราะแต่ละชีวิตจำเป็นต้องกินต้องใช้ ปัจจัยสี่ปัจจัยเสริมต่างๆเนี่ยที่มันจำเป็นจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ให้มาทำอาชีพนี้แม้จะไม่รวยแต่รอด ไม่รวยหรอกแต่รอด ไม่รวยเงินแต่รวยความอยู่รอดรวยความสุข ดีกว่ารวยเงินแล้วขาลอย ฟังให้ดีนะเอาไหมรวยเงินแล้วขาลอยรวยเงินแล้วขาลอยคือพังได้ทุกเมื่อ ถ้ามันพังเสร็จอะไอ้เงินที่มีนะก็หมดนะ เงินที่มีใช้แป๊บเดียวก็หมดนะ นะเพราะว่ามันไม่มีเพิ่มแล้วไงใช่ไหม เอาไหม รวยเงินแต่ขาลอยรวยเงินแต่ไม่มีความมั่นคงเอาไหม ไม่เอาเนาะแต่ทำไมฉลาดอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ถ้าเรารวย รวยสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตแม้เราไม่รวยเงินเรามีพอสมควรพออยู่ได้เหมือนในหลวงว่าใช่ไหม ในหลวงว่าเรามีพอสมควรพออยู่ได้ นะอยู่ได้มั่นคงแต่ไม่ได้รวยฟู่ฟ้ากับเขาหรอกแต่พอมีกินมีใช้แต่มีความมั่นคงเอาไหม เอาใช่ไหมเรามีกินมีใช้มีความมั่นคงในชีวิตมีอาหารดีสุขภาพดีเศรษฐกิจเราก็มั่นคงแม้ไม่รวยฟู่ฟ้าแต่มันมั่นคงเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่าเป็นความจริงของชีวิต แล้วสิ่งนี้แหละมีค่าต่อชีวิตเรานะอย่าไปหลงทางใช่นะไอ้ฟู่ฟ้าฟู่ฟ้านะเดี๋ยวเธอพังกันทั้งโลก พังกันทั้งโลกแต่ตอนนี้นี่อย่างกองทัพธรรมเราก็พาทำไปแล้วนะพาไปแล้วอาจจะก็นะทีมกองทัพธรรมทั้งหมดรวมทั้งที่อาจารย์ดูแลอยู่ก็นะในส่วนทัพหน้าที่ดูแลอยู่ก็ต้องต้องทำเต็มที่เลยนะทำเต็มที่เลยเพื่อที่จะพามนุษยชาตินั้นอยู่รอดเวลาเขาไปไม่ออกเขาจะได้มี มี จุดตั้งหลักตั้งลำมีองค์ความรู้มี นะเหตุปัจจัยที่เราจะเสริมหนุนเขาได้เพราะอาจารย์รู้ว่าพังแน่ๆไอ้เศรษฐกิจขาลอยเนี่ย เศรษฐกิจขาลอยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว มันไปไม่ออกหรอกแล้วสถานการณ์ตอนนี้เหมือนอย่างว่าเนี่ย แทบจะทุกคนเลยยืมเงินมา ดำรงชีวิตมากินมาใช้แล้วก็มาลงมาลงทุน ทำอาชีพ แทบจะไม่มีเงินซื้อของกันและกันเลยตอนนี้ <laughs> มันเลยไปไม่ออกทำมาก็จะไปไม่ออกไม่เชื่อไปลงทุนเลยก็ไปทำอะไรเนี่ยจะรู้สึกว่ามันฝืดมากเลยนะขายเนี่ยฝืดมากเลยตอนเนี้ยนะไอ้ที่ไม่จำเป็นมันจะฝืดมากเลยเพราะเมื่อถึงคราวที่มัน มันวิกฤตเศรษฐกิจหนักๆอย่างนี้คนจะมาซื้อกินซื้อใช้ในสิ่งที่จำเป็น เขาจะลดละสิ่งที่ไม่จำเป็นเขารู้อยู่ เขารู้อยู่เขาจะมาลดละเขาจะลดละสิ่งที่ไม่จำเป็นเพราะถ้าไปซื้อไปเดี๋ยวมันไม่พอใช้ไม่พอกินไม่พอใช้เขาจะมากินใช้ในสิ่งที่จำเป็นเพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำขึ้นมามันจะสูญเปล่าเลย ลงทุนไปจนโอ้โหขายไม่ออกแต่ดอกอะ โหเบ่งบานเชียวขายไม่ออกแต่ดอกเบ่งบานเชียวนะ มัน มันไม่ใช่หน้าเราบานนะ ดอกก็เบ่งบานนะหน้าเนี่ยแม่มันเหี่ยวไปหมดแล้วมันหุบมันเหี่ยวไปหมดแล้วนะ มันจะเป็นเช่นนั้นอย่าหลงทางถ้าฟังเข้าใจแล้วอย่าหลงทางมาให้ถูกทางเน้นมาสร้างอาหารดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีมิตรดีเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันไม่รวยแต่รอดไม่รวยเงินแต่รวยความอยู่รอดรวยความสุข รวยความมั่นคงอยู่เย็นเป็นสุขอยู่กันอย่างนี้ดีกว่านะเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันตามอัตภาพของเราตามความจริงชีวิตมันไม่ได้มันไม่ได้กินเงินเยอะหรอกชีวิตน่ะ เชื่อไหม เงินเยอะๆนะไม่ได้กินหรอกใช่ไหมไม่ได้กินเงินเยอะๆใช่ไหมชีวิตกินข้าวใช่ไหมกินอาหารใช่ไหม จริงๆชีวิตที่อยู่รอดคือมีอาหารกินใช่ไหม มีสุขภาพดีใช่ไหมก็นั่นแหละมีเศรษฐกิจพอสมควรใช่ไหมมั่นคงมีมีกินมีใช้ตามสมควรใช่ไหมอยู่รอดแล้วใช่ไหมรู้จักพอเพียงอย่างนี้อยู่รอดแล้วมีมิตรดีเกื้อกูลกันรอดไหมรอดแล้วนี่คือความอยู่รอดของชีวิต ฟังให้ดีนะนี่คือความอยู่รอดของชีวิต ไม่ใช่ฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าอย่างนั้นขาลอยอย่างนั้นนะ ฟู่ฟ้าขาลอย พังได้ทุกเมื่อเลยนะตอนนี้คอยดูแต่จะพินาศกันแบบโอ้โห เกลื่อนเกลื่อนเมืองเกลื่อนโลกเลย ถ้าไม่ฟังนะถ้าฟังไม่เข้าใจหรือไม่ได้ฟังหลงทางไปอยู่อย่างนั้นถ้าไม่ฟังสัจธรรมที่ถูกต้องเนี่ยจะเกลื่อนเมืองเลยนะ เกลื่อนโลกเลยนะแต่ถ้าฟังเข้าใจจะรอดโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีองค์ประกอบนี้มีองค์ความรู้นี้ หันทิศทางให้ถูกต้องเท่านั้นอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขเลยนะไม่ยากไม่ลำบากเกินไป นะอยู่รอดปลอดภัยได้อะไรไปไม่ออกตัดรอบตัดรอบตัดรอบ ประเทศไทยนี่อยู่อย่างพอเพียงได้แล้วอยู่เย็นเป็นสุขด้วยช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยมันไม่ใช่ว่าไม่มีคุณค่านะมีคุณค่ามีประโยชน์มีศักดิ์ศรีช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยชีวิตแบบนี้แหละเป็นชีวิตที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ ชีวิตที่ขาลอยมันช่วยใครไม่ได้หรอกตัวเองจะเอาตัวเองไม่รอดเลย โอ้ยเอาตัวเองไม่รอดแบบนั้นไม่เข้าท่านะ ป้าแล้วก็เออหน้าที่พี่น้องบอกเอ๊นะอ่าเทศกาลงานเจเนี่ยจะมารับหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เออ อาจารย์กำหนดไว้คร่าวๆนะเพราะวันที่ยี่สิบเราต้องไปไหนนะไปกระทรวงต่างประเทศเนาะ อ่ากระทรวงต่างประเทศแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดนะเขาเขาเริ่มวันแรกของเทศกาลงานเจวันแรกที่เป็นทางการนะ ถ้าไม่ติดขัดอะไรเอางี้นะ อ่าถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเกี่ยวกับการต้องไปยื่นหนังสือตรงนู้นตรงนี้นะพอถึงวันที่ยี่สิบแน่นอนเราไปกระทรวงการต่างประเทศส่วนวันที่อ่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าไม่มีอะไรติดขัดเนี่ยท่านใดจะไปเทศกาลงานเจสวนป่านาบุญ สามปทุมธานีนะเออเราจะมารับนะเออดีไหมอ่าจะมารับไหนมีใครจะไปบ้างยกมือหน่อยมีบ้างไหมอ่าจะได้กาถูกว่าจะรถอะไรมารับโอ้สงสัยจะเอาหกล้อมาดูท่าเนี่ย อ้าวตกลงตกลงอ่านะมีพี่น้องจะไปกันอยู่ไปรับไปส่งมารับไปส่งอ่ามารับไปส่ง ไปกินอาอาหารดีนะไปกินอาหารที่ อาจารย์ใช้พืชแข็งแรงคนแข็งแรงนะพืชเกิดง่ายพืชแข็งแรงคนแข็งแรงนะอ้าวจะพาไปเที่ยวเทศกาลงานเจนะสวนป่านาบุญสามนะแล้วไปดูโคกพอเพียงนะที่ทำไว้ไปดูพืชที่อาจารย์เรียกชื่อเขานะบางท่านไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่าพาไปดูอันนี้เรียกกันนี้นี่เรียกกันนี้เรียกกันนี้ ท่านใดไม่เคยเห็นดาวดอยอ่อมแซบบ้านอ่อมแซบป่า หญ้าปาบใบมนหญ้าปาบใบแหลม watercress เล็ก watercress ใหญ่นะใบเอ่ออะไรนะอ่าใบลิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ หลายๆอย่างนะเดี๋ยวไปดูเถอะเสลดปังปอนตัวเมียอันนู้นอันนี้เอออะไรเป็นหน้าตายังไงยังไงโอ้จะเป็นผักปั่นอย่างรสชาติดีเลยนะอยากกินมาแล้วเมื่อเช้านี้นะเขาก็จะปั่นสมุนไพรเหล่านี้นะอ่าปั่นสมุนไพรเหล่านี้ใส่กล้วยใส่น้ำมะขามนะน้ำมะขามเปียกใส่เกลือโอ้นะอย่างรสชาติดีเลยอยากอร่อยกว่านั้นก็นะอยากรสชาติดีไปอีกแล้วต้องการไขมันก็ปั่นเนื้อมะพร้าวใส่เนี่ยโอ้โห เอออยากรสชาติดีอย่างนี้เลย แล้วก็ไปทานอ่ามีก๋วยเตี๋ยวนะมีราดหน้ามีโอ้แกงเลียงแกงอ่อมอะไรก็ว่าไปเนาะเออนะ ใช้พืชแข็งแรงนะใช้พืชแข็งแรงคนแข็งแรงนะเออเราจะจะได้ทานอีกลีลาหนึ่งมั่งนะทานลีอีกลีลาหนึ่งนะใช้พืชเกิดง่ายพืชแข็งแรงคนแข็งแรง ไม่ใช่หากินได้ง่ายนะในโลกใบนี้นะเพราะว่าเขาลืมกันไปหมดแล้วเขาไม่รู้จักคนในโลกเนี่ยไม่รู้จักนะ ลืมกันไปหมดแล้ว ลืมกันไปหมดแล้ว นะบางคนไม่ลืมเพราะไม่เคยไม่เคยได้ยินเลยอย่าว่าแต่ลืมเลยนะได้ยินยังไม่เคยได้ยินเลย <laughs> ลืมไปแล้วนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเคยพบอยู่แต่ลืม นะแต่แต่ไอ้ที่ไม่เคยพบเลย <laughs> ไม่เคยพบเลยจริงๆพี่น้องเคยพบมาอยู่หลายภพหลายชาติแล้วล่ะแต่ลืมไปแล้ว <laughs> อาจจะลืมไปแล้วนะคือชาตินี้นี่นะคนไม่ค่อยไม่ค่อยเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้อาจารย์พอดีไปเรียนรู้แล้วก็โอ้ยกินแล้วมันมันรสชาติดีแล้วก็มีพลังนะอ่าเราบำรุงเขาดีๆเนี่ยรสชาติดีมีพลัง มันทำให้สบายเนื้อสบายตัวทำให้แข็งแรงลดโรคภัยไข้เจ็บได้ดีทำให้แข็งแรงอายุยืนนะ ก็ได้พาพี่น้องไปเรียนรู้กันนะไปชิมกันไปเรียนรู้กันก็เรียนรู้การปราบความชั่วร้ายนี่ตอนนี้ ชักจะชำนาญแล้วเนาะอ่าชักจะชำนาญแล้วนะต่อไปเราก็ทำควบคู่กันไปไปเรียนรู้อาหารดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีแล้วก็มิตรดีที่จะเราจะเติมเต็มกันเข้าไปนะก็เป็นดาบคู่สถานโลกันนะด้านปราบด้านสร้างเราก็เอาให้สมบูรณ์เลยนะถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเราเราติดตามกันวันต่อวันถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็วันที่ยี่สิบเอ็ด ยกเว้นมันมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาใช่ไหมวันที่ยี่สิบเอ็ดสมมุติถ้ามีฉุกเฉินนะเราก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนนะอ่าถ้ามีฉุกเฉินต้องไปยื่นหนังสือตรงนั้นตรงนี้ก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนใช่ไหมอ้าวพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนแต่ถ้าไม่มีอะไรฉุกเฉินนะเราก็ไปนะไปเทศกาลงานเจเทศกาลงานมงคลใช้ชื่อมหกรรมว่าอ่าเทศกาลงานเจสุขภาพดีชีวียืนยาวอ่าเอาละสำหรับวันนี้นะรายการของเราหมดเวลาแล้วเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับ อ่าอ้าวพบกันใหม่โอกาสต่อไปนะ อ้าววันหน้าค่อยมาเรียน